สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ 22 เมษายน 2563 นะครับ เช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็สมาชิกเป็นอย่างไรกันบ้าง ทุกคนยังสบายดีนะครับ เมื่อวานนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รุนแรงในทองคำเนาะ เมื่อวานนี้อยู่ๆทองคำก็ร่วงลงมานะครับ แล้วก็เด้งกลับรุนแรงมากนะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงกิน stop loss บนล่างหมดเกลี้ยง ใครตั้งไว้นี่โดนหมดนะครับ ถ้าเกิดผิดทาง สวัสดีครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะฮะ สินค้าในทุกๆอย่างในตลาดนะครับ มันมีการสวิงที่รุนแรงเนาะ มันมีการสวิงที่รุนแรง ดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องระมัดระวังนะครับ หากว่าผิดทางเนี่ย ส่วนมากแล้ว stop loss จะถูกกินนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะตลาดมันรุนแรงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราผิดทางเนี่ยแล้วโดนกิน stop loss นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีนะ ว่าพอร์ตของเราจะไม่หายไปนะ จะไม่ระเบิดนะครับ ถึงแม้เราจะเสีย stop loss ก็ในเมื่อเราผิดทาง เราก็ต้องยอมให้ stop loss มันโดนกินนะครับ เป็นการตั้งป้องกันนะป้องกันตัวเองนะครับ ป้องกันทรัพย์สินของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดนะครับว่าตั้งแล้วจะโดนกิน เอ้า ถ้าเกิดคุณถูกทางอ่ะ คุณจะไปกลัวทำไม ใช่ไหมมันก็ไม่กิน stop loss ถ้าเราถูกทาง แต่ถ้าเราผิดทางก็แน่นอนครับ มันก็โดนกินครับ ก็มันผิดทางอะครับ มันก็ป้องกันการสูญเสียของเรานะครับ ใช่ไหมครับถ้าเกิดคิดอย่างนี้คือการคิดที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าคิดว่าตั้ง stop loss เดี๋ยวมันโดนกิน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะผิดทางอ่ะ แล้วคุณจะไปเทรดทำไม ใช่ไหมครับ ใช่นะอือฮะราคา อันนี้เป็น E เป็นค่าเงินยูโรนะครับ ค่าเงินยูโรนะ ค่าเงินยูโรก็ยัง sideway อยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับ ค่าเงินยูโรยังคง sideway อยู่ในกรอบเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยครับ กรอบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ นี่ก็คือค่าเงินยูโรนะครับ ยังคง sideway อยู่ในกรอบเหมือนเดิมแต่อะไรครับ ถ้าสมาชิกดูดีๆ จะเห็นว่ามันเริ่มเข้ามาที่ปลายสามเหลี่ยมแล้วเนาะราคามันเริ่มเข้ามาที่ปลายสามเหลี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นมันใกล้เวลาของยูโรเต็มทีแล้วนะครับ งานนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ เพราะอะไรครับ มันดูไม่ออกอะครับ มัน sideway ทำสามเหลี่ยมนะครับ แม้กระทั่ง indicator RSI มันก็ sideway เห็นไหมครับทำสามเหลี่ยมเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยก low ขึ้นแล้วมันก็ทำ high ที่กดต่ำลง งานนี้เนี่ยมันเป็นการ sideway สามเหลี่ยมใหญ่ของราย day เลยนะฮะ ยากที่จะคาดเดาได้นะ ยากที่จะคาดเดาได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวแล้วสำหรับยูโรนะ มันเข้ามาปลายเทรนแล้วนะครับ มันน่าจะเบรกกันภายในสัปดาห์นี้แหละไอยูโรเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงก็ไม่รู้ นะครับ ขึ้นก็ได้เนาะ มันจะลงก็ได้นะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ความทางที่ปลอดภัยที่สุดคืออะไรครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ เข้าใจนะอันนี้คือยูโรนะครับ ไปดูกันต่อครับ ไปดูกันต่อที่ดอลลาร์ครับ
เป็นโฟมค่ะ
เราไปดูกันต่อที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับค่าเงินดอลลาร์เป็นอย่างไรค่าเงินดอลลาร์ก็เช่นเดียวกันนะครับค่าเงินดอลลาร์กำลัง sideway อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ
เอาสีชมพู
ก็คือสามเหลี่ยมอย่างนี้ เนี่ยครับค่าเงินดอลลาร์กำลัง sideway อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกต RSI ก็ sideway สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคืออะไรครับอย่าไปยุ่งกับมันครับ เพราะมันกำลังจะเบรกหรือเปล่าเราไม่รู้ มันจะเบรกขึ้นถ้ามันเบรกขึ้นมันก็ขึ้นนะครับถ้ามันไม่เบรกขึ้น